หลวงปู่รอด นิติสาโรท่านจะเห็นหลวงปู่รอดนะตอนนี้หลวงปู่รอดนะองค์เนี้ย นะในออนไลน์ค่อนข้างจะ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยติดตามท่านถ้าจะเห็นนะครับนะหลวงปู่ที่สักเต็มเลยนะมีรอยสักเต็มเลยเนี่ยนะครับ เต็มตัวเนี่ยมีอยู่รูปหนึ่งที่มีความโดดเด่นมากเลยนะครับก็คือหลวงปู่รอดนิติสาโร วัดห้วยตะแคงอยู่ราชบุรีฮะ เกจิ ดังชอบอาคมสักยันต์ทั่วตัว12อาจารย์ ศิษย์เอกพ่อเกิดวัดเทพประสิทธิ์คณาวาส เคยพบจอมโจรตี๋ใหญ่เรียนวิชากับหลวงพ่อสุดนะครับองค์นี้ฮะ หลวงปู่รอดนิติสาโรหรือพระอาจารย์รอดปัจจุบันเนี่ยสิริอายุ76ปีวัดห้วยตะแคง ตำบลเกาะ พับพราอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พระเกจิจอมขมังเวทชื่อดังแห่งเมืองโอ่งมังกร ศิษย์สืบสายธรรมหลวงพ่อเกิด จันทโมอดีตเกจิวัดเทพประสิทธิ์คณาวาส ตำบลท่าคาอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านมีนามเดิมว่าบุญรอดจันมงคล เกิดที่ท่าคา อัมพวา สมุทรสงครามเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม 2490 เดือน 8 ปีกุล บิดาชื่อนายสวัสดิ์มารดาชื่อนางเง็ก ครอบครัวประกอบอาชีพทำสวน ท่านเป็นบุตรคนที่3ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 6 คน เรียนหนังสือจบป.4 โรงเรียนวัดเทพประสิทธิ์ นาวาสเมื่อท่านมีอายุได้7 ปีบิดาของท่านได้พาตัวท่านมาฝากเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเกิดจันทโม วัดเทพประสิทธิ์คณาวาส ซึ่งเป็นเกจิที่เก่งในเรื่อง วิชาสะเดาะเคราะห์ อาบน้ำมนต์และวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนเจ้าอาวาสขณะนั้นก็คือหลวงพ่อทองอยู่ ซึ่งท่านโด่งดังมากในด้านทำพิธีอาบน้ำทิพย์และการลงตะกรุดสาลิกาทองคำในช่วงที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์จะต้องไปอยู่กับหลวงพ่อเกิดที่ป่าช้าทุกคืน ซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อเกิดท่านมีศิษย์จำนวน3คน และพระอาจารย์รอดก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นด้วย โดยหลวงพ่อเกิดได้ฝึกฝนลูกศิษย์ไม่ให้หวาดกลัว หวาดหวั่น ฝึกปงจิตให้นิ่งสงบในทุกๆวัน เมื่อเวลาพบค่ำต้องเดินเข้าป่าช้าซึ่งมีโลงศพตั้งเรียงรายทับซ้อนกันอยู่จำนวนมาก มีทั้งกลิ่นเหม็นและคราบน้ำเหลืองไหลเยิ้ม เพราะในสมัยก่อนชาวบ้านไม่ค่อยนิยมเผาศพกัน เมื่อมีโกศอัฐิชาวบ้านจึงนำมาฝากเผา หลวงปู่รอดท่านเล่าว่า นั่งวิปัสสนากรรมฐานจนไม่กลัวผี นึกขึ้นมาได้อีกทีเขาก็ตาย วันหนึ่งเราก็ตาย ขณะนั้นได้เห็นเพื่อนคนหนึ่งตกน้ำตาย ศพถูกหามเข้าไปในป่าช้า ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องตายเหมือนเขา หลวงปู่รอดได้ร่ำเรียนอยู่กับหลวงพ่อเกิดเป็นเวลา5 ปี จนกระทั่งอายุ12 ปีก็ขอลาสิกขาบท กลับมาอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงาน จากนั้นเมื่ออายุครบ20 ปีก็กลับไปอุปสมบทที่วัดลาดเป้งกับหลวงพ่อโหนด ตำบลนางตะเคียน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นพระเกจิสายเหนียวที่มีชื่อเสียงทางด้านคงกระพันชาตรีในยุคนั้น นอกจากนี้ หลวงพ่อรอดท่านยังได้เรียนวิชาสักยันต์กับหลวงพ่อไสว วัดมณีสวรรค์ จนสำเร็จแตกฉานในด้านวิชาสักยันต์ ท่านบวชเรียนได้เพียง1 พรรษา ก็มีเหตุให้ต้องลาสิกขาออกมาช่วยงานพ่อแม่และดูแลน้องๆซึ่งมีเวลาว่างท่านก็จะเดินทางไปร่ำเรียนแลกเปลี่ยนวิชากับพระเกจิและฆราวาสสายขมังเวทท่านอื่นๆอีกด้วย ด้วยความที่ท่านรักในการศึกษาเล่าเรียน ด้านพุทธาคม จึงเสาะแสวงหาวิชาอาคมอยู่เสมอ ในช่วงชีวิตวัยรุ่นของหลวงปู่รอดมีโอกาสพบปะมิตรสหายมากมายหนึ่งในนั้นก็คือนายกรประเสริฐ ช่างเขียนหรือในอีกชื่อหนึ่งว่า ตี๋ใหญ่ อีกทั้งเคยมีโอกาสเข้าพบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อขอร่ำเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่เมา วัดกลางพนมไพร และหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นต้น หลวงปู่รอดมักจะพูดอยู่เสมอว่าฉันสักมาทั้งหมดในตัวนี้12อาจารย์ ตอนบวชเป็นพระได้เพียงพรรษาเดียวแล้วสึกออกมาแต่งงานและได้มีลูก2 คนลูกคนโตเป็นผู้หญิงและคนเล็กเป็นผู้ชาย ในขณะนั้นครอบครัวไม่ชอบให้สักยันต์ แต่พอท่านถูกลอบยิงถึงได้เชื่อจนสนิทใจว่าเวลากลางคืนในยามว่างก็จะไปหาสักยันต์และเรียนวิชาอาคมไปด้วย สวยหรือไม่สวยฉันไม่สนแต่ฉันชอบของฉันอย่างนี้ ปีพ.ศ. 2544 อายุได้ 53 ปีท่านได้กลับมาบวชอีกครั้ง และอยู่จำพรรษาที่วัดห้วยตะแคงตำบลพระพา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่รอดขึ้นชื่อว่าเป็นพระเกจิสายคงกระพันชาตรีที่ชาวบ้านและคณะศิษย์ทั่วสารทิศให้ความเคารพนับถือและศรัทธา โดยท่านมักจะได้รับกิจนิมนต์ไปร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีอยู่บ่อยครั้ง วิชาที่หลวงปู่รอดเชี่ยวชาญอีกอย่างก็คือการสักยันต์และลงนะหน้าทอง ซึ่งแต่ละวันมีผู้เลื่อมใสศรัทธาทั้งชายและหญิงเดินทางมาให้ท่านลงนะหน้าทองและสักยันต์กันเป็นจำนวนมาก แม้หน้าตาท่าทางของท่านดูผิวเผินจะเหมือนพระที่ดุ ตามร่างกายตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้าลำตัวแขนและขาเต็มไปด้วยรอยสักยันต์ แต่หากใครได้พบกราบนมัสการจะรู้ว่าหลวงปู่รอดท่านเป็นพระเกจิที่ใจดีมีเมตตาอย่างสูงมาก นี่คือประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ รอดนะครับนะเราเอามาบันทึกไว้นะครับนะใครที่เคยไปหาท่าน ใครเคยไปกราบท่านจะรู้นะครับหลวงปู่รอดนิติสาโลนะครับนะหลวงปู่รอดนิติสาโล ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเคยเห็น คงผ่านตา องค์นี้ครับ นี่ฮะหลวงปู่รอด นี่ครับ นะหลวงปู่รอดองค์นี้ฮะ นะผมเชื่อว่ามีรายการเดียวฮะ มีรายการเดียวคือรายการคัมภีร์นิวเท่านั้นนะ ที่ได้นำเรื่องราวประวัติของเกจิอาจารย์ เอามาบันทึกไว้แล้วก็พูดถึง ผมบอกนะครับว่าหลายท่านเนี่ย ปัจจุบันการเล่นหาความศรัทธาการสะสมท่านก็อยากจะรู้ให้ลึกกว่าที่เป็นอยู่ฮะ บางคนไปกราบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าประวัติท่านเป็นมายังไงอะไรยังไงนะแต่พอท่านมาดูรายการของคัมภีร์นิว ท่านก็มีพื้นฐาน ในการรู้ประวัติของเกจิ เหล่านี้นะครับทุกๆองค์ทุกๆท่าน